เลยเสร็จแล้วนะอาตมาจะให้ขึ้นเวทีขึ้นไปโชว์ให้ขึ้นไปคุยแกไม่ยอมนะแกจะอยู่ข้างหลังนะอยู่โรงครัวอยู่ข้างหลังอยู่โรงครัวไม่ค่อยชอบออกหน้าเลยอยู่เบื้องหลังเพราะว่าไม่เนี่ย เลขสี่เนี่ยไม่มีความมั่นใจอ่าเนี่ยไม่อยากจะโชว์ไม่อยากจะเป็นผู้นำจะเป็นผู้ตามอย่างเดียวนะไม่ไม่เป็นอาจารย์สอน แต่จริงเริ่มเป็นได้แล้วถ้ารู้ว่าห้าสิบสี่ต้องไม่ต้องเป็นลูกน้องใครแล้วเป็นเถ้าแก่ได้แล้ว โอเคสองหกแปดนี่มีละที่เมื่อกี้จะมาว่า บวกกับลบจริงๆเราตอนเช้าพูดไปแล้วนะอ่า อ่าเป็นเถ้าแก่ได้เลยเนี่ยเป็นเถ้าแก่ได้เลยตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดไปอันนี้ก็เถ้าแก่เหมือนกันแต่ทำให้คนอื่นรวยไปก่อนแล้วตัวเองก็รวยตามทีหลังสองหกแปดสองหนึ่งแปดบางคนเนี่ยทั้งไม่แน่ต้องต้องรวยต้องเป็นเถ้าของเถ้าแก่ไม่ต้องรอหกสิบเนี่ยสี่สิบกว่าเป็นห้ายี่สิบกว่าเป็นยี่สิบกว่าปีมันเป็นได้สามห้าแปดอย่างกับหลวงพ่อบอกว่าล้มละ ทั้งล้มรอบแล้วรอบอีกรอบอีกรอบอีกต้องอย่างน้อยสามสองสามล้มนะถ้าสองสามล้มนะทั้งความรักทั้งการงานทั้งสุขภาพผ่านมาแล้วก็ไม่เป็นไรตอนนี้มาบวชพระละ แต่ว่าบางคนเนี่ยไหมพอบวชพระเนี่ยเปลี่ยนเลยในชีวิตเปลี่ยนเลยหมอดูเนี่ยไปดูพระนี่ดูไม่ออกเลยเพราะว่าชีวิตพระพอปฏิบัติธรรมปุ๊บมันเหนือเหนือดวงเหนือหมอดูเหนืออะไรไปหมดละมันพวกอันนี้แหละมันมันอะไรนะมันควบคุมไม่ได้มันคือว่ามันอยู่เหนืออะไรนะเหนือกรรมเพราะว่ามีศีลสองร้อยเจ็ดสิบข้อยี่สิบเจ็ดข้อมีธรรมะมีพระพุทธเจ้าอะไรพวกไอ้พวกหมอดูดูไม่ถูกเลยลายมืออะไรนี่เปลี่ยนแปลงไปเลยเออเป็นไหมเป็นไหมใครเคยไปเห็นเป็นใครที่เป็นหมอดูทั้งหลายไปดูพระบางทีชีวิตเปลี่ยนเลยพอบวชปุ๊บเห็นไหมขั้นตายแล้วบอกว่าคนเนี่ยถึงอะไรนะเป็นเจ้าเพศแล้วต้องรีบไปบวชนะไม่บวชนะว่านะอาจจะมีเสียงขั้นตายพอเข้าไปบวชปุ๊บอ้าวรอดทำไมถึงรอดถ้าเพื่อนแกเนี่ยอยู่ข้างนอกปีใหม่สงกรานต์ไปกินเหล้าเมายาเพื่อนมันจะปุ้มตายแล้วแต่อันนี้มันอายุมันหลบไปอยู่ในวัดมันไม่ได้ไปฉลองกินลงกินเหล้ามันเลยรอดไปอันนี้มันก็มีเหตุปัจจัยไหมมีศีลห้ามีศีลแปดมีศีลสิบอะไร
สองร้อยยี่สิบเจ็ด
เลยรอดไป อ่าโอเคนะอ่าสามสามห้าแปดไม่เป็นไรอ่าสี่สิบแปดนี่อันนี้ที่บอกว่าถ้าใครมีตอนเด็กๆก็รวยตั้งแต่เด็กๆเลยหรือว่าทำให้พ่อแม่หายจนเลยหรือว่า สบายตั้งแต่เด็กๆหรือว่ารวยไวจนไวบางคนเนี่ยโอ้เป็นลูกคุณหนูเป็นลูกคุณยายคุณลูกเทวดาโอ้เด็กๆเนี่ยโอ้อันนี้ดีแต่พอ แก่มาปุ๊บลำบากลำเหนื่อยอะไรเนี่ยสี่สิบแปดเนี่ยชีวิตนี่ ยิ่งกว่าละครเหมือนกันนะยิ่งกว่าแดนจังกึมหรือว่าไททานิกอะไรว่ายิ่งกว่าอะไรนะหนัง หนังอะไรที่ ที่มันดุเดือดอ่ะมีทั้งเศร้ามีทั้งโศกมีทั้งหัวเราะมีทั้งน้ำตา เป็นอะไรนะชาวนาธรรมดาเก็บพงเก็บผักขึ้นไปในราชวังเป็นอะไรนะทำอาหารให้ฮ่องเต้อะไรนะนี่แหละแดนจังกึมหรือว่าอะไรนะบางทีเลขแปดเนี่ยมันจะเป็นเลขที่ว่าสี่สิบแปดเนี่ยจะจากติดดินขึ้นไปสู่นางฟ้าเลยนะ สองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งโอ้โหอันนี้ก็เป็นเถ้าแก่แบบไหนเถ้าแก่แบบว่าต้องทำเองรวยเองแล้วก็หรือว่าร่วมมือกับคนอื่นวางแผนแต่สุดท้ายสองแปดเนี่ยมันเอาตัวเองเป็นใหญ่ตัวเองเป็นหลักตัวเองเป็นอันนี้ไม่ไปฟังคนอื่นมันไม่เชื่อคนอื่นมีความมั่นใจสูงสุดท้ายบางทีเราร่วมหุ้นกับใครเขาหุ้นกับใครสุดท้ายเป็นไงก็ เอ่อเอ่อเอ่อสุดท้ายก็เหลือตัวคนเดียวทะเลาะกันอยู่เนี่ยจริงเขาแนะนำนะไม่ต้องไปเข้าหุ้นกับใคร อยู่ตัวคนเดียวดีกว่าทำธุรกิจส่วนตัวดีกว่านะ อ่ะสามแปดหนึ่งหนึ่งสองเราไปถอดรหัสทักษิณเลยนะอ่าทักษิณนี่สามแปดหนึ่งหนึ่งสองอ่าคือว่าใครรหัสนี้ก็คือว่ารวย รวยไม่รู้จักพออ่า คือว่ามีมีเงินนะไม่รู้จักพอทำเงินเนี่ยเหมือนกับมีเงินมากนะแต่ไม่รู้มันไม่มาทางซ้ายออกทางขวามาขวาออกซ้ายมาเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่เงินอ่าเป็นไหมใครมีไหม
มีครับ
มีสามแปดหนึ่งสองนะเงินเนี่ยเหมือนกับเห็นนะแต่พอมาปุ๊บหายไปแล้วพวกนี้ต้องซื้ออสังหาริมทรัพย์ไว้ซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้ออะไรไว้เก็บไว้รับรองเก็บเงินอยู่ถ้าเอาเงินไว้ในมือเนี่ยมันมีเรื่องที่จะไปนะครับมันมีเรื่องที่จะจ่ายนะ
ไม่เหลือ
สามแปดหนึ่งสองต้องไปท่องของผู้ นายหลวงไว้อะไรรู้จักพอเพียงเพียงพอ
แค่ผม ไม่ไม่เจอเพราะผมไม่ได้ไป
พอเมื่อไหร่เพียงเมื่อไหร่พอเพียงเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะมีเงินเยอะมันไม่ต้องไปไม่ต้องไปแสวงหายิ่งแสวงหามันหายหมด
สีพอต้องการสงบ
สามแปดหนึ่งสอง
สีที่เรื่อง
ดูว่าเนี่ยแบบว่าคุณทักษิณเนี่ย
สีไม่ของสีที่เรื่องร้อนตัว
ถ้า เราดูว่าถ้าไม่ไปเล่นการเมืองไม่อะไรนะอยู่กับทำงานธุรกิจเนี่ยจะมาจะรวยกว่าแจ็คหม่าไม่น่ารวยกว่าใครๆในนี่แต่พอดีมามาเล่นการเมืองพบในการเมืองเนี่ยมันมีทั้งดำทั้งขาวแต่หลวงพ่อท่านเคยอยู่การเมืองรู้หมดเลยมันไม่ค่อยนี่ work เท่าไหร่ที่จริงมันเนี่ยต้องอะไรนะทำธุรกิจดีกว่าเอาธุรกิจแบบซีดีแบบโน่นนี่นั่นมันไม่สบายเลยไม่ต้องไปสนใจเรื่องการเมืองก็ต้อง อาสามสี่แปดหนึ่งสองสาม พูดง่ายถ้ามีแปดพวกนี้อ่าสองแปดสามแปดสี่แปดอันนี้ประมาณมีเถ้าแก่เนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่เอ้ยไม่ใช่ อ่า อ่าใช่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์ต้องพึ่งตัวเองอ่าเพราะว่าสามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟันต้องสู้ <laughs> ต้องสู้ถึงจะชนะนี่แหละต้องดิ้นรนต้องต้องสู้อ่าที่จริงเราอยากว่าสามแปดนะคุณทักษิณกว่าจะจากรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นตากว่าจะจับมามามาจนเป็นนายกนี่ก็ไม่ธรรมดานะเห็นไหมมันก็ต้องสู้ถึงจะชนะ ส่วนมีแปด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 อะไรรหัสชีวิตแปดแปดเนี่ยโอกาสเลยไม่ต้องไปทำอะไรที่ลงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมีมีพรสวรรค์มีเบื้องบน อุดหนุนส่งมาให้แล้วครับเข้าใจไหมส่งมาให้แล้วโอกาสที่จะเป็นเป็นอะไรนะเป็นเถ้าแก่เนี่ยตั้งแต่เกิด เขามีพรสวรรค์มาให้แล้ว โอเคอีกตัวหนึ่งเรามาดูรหัสปฏิบัติธรรม อ่า
ศูนย์เก้า สาม